ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ ราศีเมถุนเดือนนี้ ดาวพุธผู้ควบคุมการสื่อสารและปัญญากำลังเคลื่อนผ่านตำแหน่งสำคัญในจักรวาลส่งพลังบวกแห่งความคิดสร้างสรรค์ และโอกาสใหม่เข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง หากคุณเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ขอให้เตรียมตัวพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สดใสในทุกด้านของชีวิต ความเฉลียวฉลาดและการปรับตัวที่ยืดหยุ่น เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณเดินหน้าท่ามกลางพลังงานจักรวาลที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างมั่นใจ แต่ทั้งหมดนี้จะดีขึ้นอีกเมื่อคุณรู้จักวิธีเสริมดวงด้วยพิธีกรรมที่เหมาะสม ซึ่งสืบทอดกันมาตามหลักโหราศาสตร์ไทยแท้ๆ เพื่อเปิดประตูรับโชคลาภและความรักที่สมหวังในเดือนนี้ ราศีเมถุนขึ้นชื่อว่าเป็นนักคิด นักสื่อสารที่เก่งกาจและมีความสามารถในการปรับตัวได้รวดเร็วกว่าที่ใครจะตามทัน คุณมีเสน่ห์เฉพาะตัวในเรื่องการพูดจาและไหวพริบที่เด็ดขาดทำให้คนรอบข้างได้รับแรงบันดาลใจจากคุณเสมอ เดือนนี้ ดาวพุธ ดาวประจำตัวของราศีเมถุนกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดที่ช่วยเพิ่มพลังด้านการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ขึ้นสูงสุด จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่คุณจะใช้ช่วงเวลานี้ เปิดเจรจาทางธุรกิจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่ขยายเครือข่ายสังคม ความรักของคนโสดจะมีโอกาสพบประสบการณ์ใหม่ๆ กับคนที่สนใจในไอเดียและความคิดของคุณอย่างลึกซึ้ง ขณะที่คนมีคู่ควรให้ความสำคัญกับการสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อเติมเต็มความเข้าใจและความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในส่วนของการงาน เดือนนี้เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ไหวพริบและการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีโอกาสแสดงความสามารถและได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชา การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสได้รับรายได้เสริม หรือผลตอบแทนจากงานที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้า แต่ควรระมัดระวังเรื่องการวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ เพราะอารมณ์อาจทำให้เกิดการตัดสินใจสเปกสปะ สุขภาพควรดูแลระบบประสาทและสมองให้ดี เพราะพลังงานดาวพุธที่แรงอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลง่าย การพักผ่อนให้เพียงพอและทำสมาธิจะช่วยได้มาก ดาวพุธที่มีผลต่อดวงของราศีเมถุนนี้ยังเชื่อมโยงกับกรรมเก่าในอดีตที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและความสัมพันธ์ที่มีปัญหา การเรียนรู้ที่จะเปิดใจและฟังผู้อื่นอย่างเข้าใจ จะช่วยคลี่คลายปมเก่าๆ และเปิดโอกาสให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพื่อส่งเสริมพลังงานบวกและเรียกโชคลาภพร้อมทั้งเสริมเสน่ห์ในการสื่อสารและสร้างความรัก พิธีกรรมที่เหมาะสมกับราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้ คือพิธีเรียกเงินทองและความรัก เสริมพลังความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยปลุกพลังด้านความคิดสร้างสรรค์ และเปิดประตูโชคลาภในทุกด้าน พิธีเรียกเงินทองและความรัก เสริมพลังความคิดสร้างสรรค์ วัตถุประสงค์ เพื่อเสริมโชคลาภเงินทอง เปิดทางความรัก และเพิ่มพลังในการคิดสร้างสรรค์ อุปกรณ์ ธูปหอมสีเหลือง เก้า ดอก เทียนสีฟ้าสองเล่ม ดอกดาวเรือง เก้า ดอก ลูกอมรสมะนาว เก้า เม็ด น้ำสะอาด หนึ่ง แก้ว รูปพระพิฆเนศขนาดเล็กหนึ่งองค์ กล่องใส่สมุดบันทึกความคิด วันเวลาที่เหมาะสม วันพุธ ช่วงเช้า ระหว่าง ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ น ขั้นตอน หนึ่ง เตรียมสถานที่ทำพิธีให้สะอาด ณ จุดที่คุณทำงานหรือใช้สมาธิบ่อยๆ วางพระพิฆเนศไว้ตรงกลาง สอง จุดธูปหอมสีเหลืองจำนวน เก้า ดอก และเทียนสีฟ้าที่เตรียมไว้ วางไว้ข้างพระพิฆเนศ สาม วางดอกดาวเรืองและลูกอมรสมะนาวรอบองค์พระเป็นวงกลม สี่ นั่งอยู่หน้าพระพิฆเนศประนมมือกล่าวบทนมัสการโดยสวดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ ห้า อธิษฐานใจว่า ข้าพเจ้าขอถวายบูชาพระพิฆเนศเพื่อขจัดอุปสรรค เปิดทางให้โชคลาภเงินทองไหลมา ความรักสดใส และให้ปัญญาความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มพูนดังสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหล ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองและสมหวัง หก สวดคาถาพระพิฆเนศเก้าจบ โอม พระพิฆเนชะ ยะนะมหา อย่างตั้งใจ เจ็ด หลังจากนั้นให้หยิบสมุดบันทึกความคิดขึ้นมา และจดสิ่งที่ต้องการให้สมดังหวังในด้านงานและความรัก รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ที่คุณอยากพัฒนา แปด ดื่มน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ พร้อมนึกภาพความสำเร็จ เก้า ปิดพิธีด้วยการขอบคุณพระพิฆเนศและสักการะธูปเทียน ข้อควรระวัง ห้ามใช้พิธีนี้ในสภาพจิตใจที่ว้าวุ่นหรือผิดหวัง ต้องทำด้วยใจสงบและมุ่งมั่นศรัทธาเท่านั้น ผลที่คาดหวัง ภายในหนึ่งเดือนจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบวกเข้ามา เห็นแนวทางใหม่ๆ ทั้งในงานและความรัก รายได้เพิ่มขึ้น และมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้การนำสีเหลืองและฟ้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน เช่น การแต่งกาย การใช้ของตกแต่งในที่ทำงาน จะช่วยเสริมพลังของดาวพุธให้เพิ่มมากขึ้น สำหรับคนราศีเมถุนที่ตั้งใจจริง ในการทำพิธีกรรม และปฏิบัติตามคำแนะนำนี้ จะได้รับความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตอย่างมั่นคง มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ให้คุณได้ใช้ความฉลาดและเสน่ห์เฉพาะตัวอย่างเต็มที่ ขอให้โชคดีและมีความสุขในทุกเส้นทางที่เลือกเดินนะครับ